สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ วันนี้ก็ น้องขวัญเงินตื่นแต่เช้าๆเลยนะคะ จะมา ตักบาตรเนาะนะคะ หน้าบ้านนะคะ เนื่องในวันเกิดของคุณแม่สมพิศนะคะ เราก็จะขอเป็นตัวแทนนะคะค่ะ ทำบุญตักบาตรนะคะ วันคล้ายวันเกิดของคุณแม่สมพิศท่านเนาะนะคะ อาบน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ อาบน้ำทำความสะอาดนะคะ ระหว่างรอพระท่านเนาะนะคะ นี่อาบน้ำเช้าๆมันหนาวใช่ไหมขวัญเงิน วันนี้อากาศหนาวด้วยนะคะแม่ๆจ๋านะคะ เช้าๆก็ไม่อยากรบกวนพี่ควานมีเนาะเพราะว่าพี่ควานมีก็ธุระเยอะแยะนะคะ ลูกเต้าอีกนะคะให้พี่โดนะคะ ไปไหนไปไหน มานี่มานี่มานี่ เอามามามา เอาไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็พร้อมเหมือนกันนะสองทองเนี่ยทองม้วนกับทองเพิ่มนะคะ <laughs> ตื่นแต่เช้าๆเหมือนกันนะคะพร้อมที่จะรอตักบาตรนะคะ วันนี้ขวัญก็เป็นตัวแทนนะคะให้กับคุณแม่สมพิศท่านเนาะเพราะว่าพี่ใบทองมาไม่ได้ตกมันนะคะพี่ใบทองตกมันนะคะ อ้าว ฮะ ดอง เดี๋ยวกับเจ้า รอก่อนรอก่อนนะคะรอพระอาจารย์ท่านก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวก็มา เฮ้ย ค่ะนะคะเดี๋ยวนี้ขวัญเงินอ้วนมากๆเลยนะคะเต็มตันไปหมดสูงกว่าพี่ควานโดเยอะมากเลยนะคะอะนอนลงอะนอนลงก่อนครับ เอออะนอนรอพระมาแล้วนอนดีๆอะนั่งดีๆ เออพี่ม้วนหลบหลบหลบพี่ขวัญเงิน พี่ม้วนหลบขวัญเงินค่ะ ทองม้วนออกมานี่ <laughs> อย่าไปวุ่นวายกับขวัญเงินมามามา จะรอตักบาตรด้วยบอกฮะ ดูดู <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อน
บ่วัด บ่รอบ่แน่
<laughs>
รู้ไหม
<laughs>
ไว้ ปะปะปะ
เราก็เป็นตัวแทนนะคะตักบาตรให้กับคุณแม่สมพิศท่านเนาะนะคะขอพรให้กับคุณแม่สมพิศมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกๆประการค่ะ
สูง สูงเลย ไว้
รับพรด้วยกันค่ะแม่ๆ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตเตนังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนติสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
อิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
พะลัง
สาธุ <laughs> ค่ะ
พระ
เสร็จแล้วเก่งมากๆเลยน้องขวัญเงิน
ครับสวัสดีครับเร็วครับผมสวัสดีครับสวยเสียงหน่อยเสียง
เอาสวัสดีครับก่อน
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็ สุขสันต์วันเกิดคุณแม่สมพิศนะครับขอให้คุณแม่สมพิศ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ Happy Birthday นะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณแม่สมพิศนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะ
เอาเร็ว สวย เสียหน่อย อ่า สูงมาสูง สูง
Happy Birthday ค่ะ
สูงสูงเร็วสูง สูง อ่า ครับไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ